สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่จะให้ดูตัวอะไรนี่ค่ะ ตอนนี้มีหนอนประเภทนี้เยอะมากๆเลยนะคะ หนอนเขาจะมากินมะเขือนะคะ อันนี้ก็มะเขือที่ชำใส่ถุง ใส่ถุงใส่กระถางไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะ ก็มีทั้งมะเขือพวงกับมะเขือจาวมะพร้าว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ นี่ค่ะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ส่วนอันนี้เป็นผัก ผัก ผักกะหล่ำปลีนะคะ ก็ลองเอามาทดลองโรยๆดูอุ้ยงามดี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ถั่วพูนะคะ ถั่วพูพันเบา ซื้อมาหนึ่งซองสิบห้าบาทนะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลยสิบเอ็ดกระถาง แต่อันนี้มันรู้สึกว่าจะไม่เห็นขึ้นเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการปลูกผักชีนะคะ ต้องรอดูอีกสักสองสามวันเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฤาษีผสมที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปักชำไว้เมื่อวันก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มสวยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้บ้านไร่วังพยอมก็สั่งปุ๋ยคอกมานะคะ โอ้โห ถุงผุมาเลยเนาะ แต่ของเขาจะเป็น ฟูๆเป็นขุยๆเป็นผงๆแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกับที่ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ ซื้อมาทั้งหมดเลยยี่สิบลูกนะคะ นี่ค่ะ ถุงแตกร่วงเลี่ยเสียหาย เขาคงใส่ไว้นานแล้วหาคนซื้อไม่ได้เนาะ อันนี้ซื้อมาลูกละสามสิบบาทนะคะ เขามาส่งให้ ตอนแรกว่าจะเอาไว้เข้าไปข้างในบ้าน พอดีเลยบ้านล่างพยอมมาอยู่บ้านเขาเอามาส่ง เอามาวางทิ้งไปข้างนอกบ้าน ข้างนอกรั้วเลยนะคะ วันนี้ก็ เลยพาเพื่อนๆมา มาดูมาชมนะคะว่าวันๆได้ทำอะไรไปบ้าง วันๆนึงก็นอนบ้างนะคะ นี่ ฟ้าประทานพรสีม่วง ส่วนตรงนี้ที่ชักล่องไว้ว่าบอกว่าจะปลูก ชะอมนะคะ เป็นว่าพันชะอมบ้านล่างพยอมได้ยกเลิกไปแล้วนะคะ เพราะว่า มาแล้วไม่ตามกำหนด ครึ่งเดือนผ่านไปบอกให้รออีกอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยบอกงั้นยกเลิกไปก่อนก็แล้วกัน เอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากันบ้านล่างพยอมก็เดี๋ยวจะตัด ของบ้านไร่วังพยอมปักเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ฝนลงไม่งั้นก็เดี๋ยว ใช้สายน้ำหยดลงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยเอาปุ๋ยคอกมาโรยๆแล้วก็ พรวนโคนไว้นิดนึงนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปนู้นก็เป็นบวบ ต่อไปนู้นก็เป็นฟักทองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กระเจี๊ยบเขียวนะคะนี่ค่ะ ก็เริ่มปลูกแล้วนะคะ ปลูกของกินรกของกินดีกว่ารกหญ้านะคะ รกคนหมดคุณค่ารกหญ้าดีกว่ารกคนนะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็ จะปลูกหยอดแฟงไว้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะก็ต้องรอลุ้นกันนะคะนี่ค่ะ หญ้าก็รก ของก็เพิ่งจะปลูกนะคะ ก็ต้องรอลุ้นๆกันเอา ส่วนอันนี้ก็เป็นน้อยหน่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้เป็นเพชรปักช่อง จะได้กิน หรือไม่ได้กินเพราะตอนนี้ก็ ต้นไม้จะเชื่อมติดกันหมดแล้วนะคะถ้ามองไกลๆนี่จะเชื่อมติดกันหมดแล้วนะคะกระรอกสามารถโดดข้ามเข้าสวนได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นสาเก ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดโอ้โหแตกกระดงดีจัง ต้นเขาจะได้ไม่สูงมาก อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะได้มีลูกสาเกไว้เชื่อม ไว้บวช ไว้ทำอาหารทำขนมได้นะคะ ชีวิตเกษตรกรไร้สารพิษสารเคมี ตอนนี้ก็ ป่าเริ่มรกแล้วนะคะ ว่าจะทำยาฆ่าหญ้าใช้เองสักหน่อยหนึ่งยังไม่มีเวลาเลยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะพาคนงานไป ที่ ศาลากลางจังหวัดนะคะ เพื่อไป พบ อัยการจังหวัดเพื่อติดต่อขอฟ้องเป็นผู้จัดการมรดกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้น ว่านกุมารทองนะคะ ฝนตกพรำๆแบบนี้โอ้โหงามดีมากนี่ค่ะ ต้นขึ้นหนาแตกกอ นี่ค่ะ แตกกอดีมากเลยนะคะ ต้นสูงใบสวยมาก เดี๋ยวต้องขุดย้ายได้ เพื่อการขยายพันธุ์ที่ กว้างขึ้น ส่วนตรงนี้เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ เอามาลงไว้ เดี๋ยวต้องขยายต่อ เพราะตะไคร้ตอนที่บ้านไร่วังพยอมไปอยู่กับลูกสาวทำท่าเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นี่ อันนี้เป็นกระเจียวนะคะ ไม่รู้ว่ากระเจียวของ ของช่องอะไรนะ ลืมแล้วนะคะ เขาส่งมาให้ครั้งแรกก็ย้ายมาอยู่ในสวนนะคะ แต่อันนี้ใบเขาจะไม่มีกระดูกกลางนะคะ บางคนที่ส่งมาให้ใบจะมีกระดูกกลางเป็นสีแดงแดงน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพุทธรักษา ใบลาย อันนี้ในนี้จะเป็นเมื่อก่อนนี้จะเป็นสวน สวนมะลินะคะมะลิเก็บดอกขายนะคะ ก็ซื้อมาทั้งหมดเลยสองร้อยกิ่ง ก็มาปลูกในสวนนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็น พุทธร้อยมาลัยนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นมะลินะคะ พอดีเลยมะลิ เกิดการ ดอกไม่ ไม่สมบูรณ์นะคะ ในหน้าแล้งดอกออกเป็น กลีบจะเป็นสีม่วงๆนิดๆ แล้วก็ ตายเยอะนะคะ ก็เลยทิ้งเลยนะคะ ก็กลายเป็นต้นสวนพุทธไปแล้ว ส่วนอันนี้เป็นมะพร้าว มะพร้าวมาแต่ มาแต่อำเภอบ้านโป่งนะคะ เมื่อ สามสี่ปีที่แล้ว อันนี้ก็คือไม่ได้ดูแลนะคะ ปล่อยเขาต้นสูง เพิ่งจะติดลูกก็กระลอกเจาะหมดนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็น มะพร้าวบ้านแพ้วนะคะ ก็กระลอกเจาะหมดนะคะ ก็พอได้กินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็กระลอกเจาะหมด ตอนนี้ป่าเริ่มรกอีกแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาตัดเลย อันนี้เป็นขนุน ไม่แน่ใจว่าต้นนี้จะเป็นขนุนของ ของช่อง แม่บ้านพอเพียงคุณฐานิตหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพาะไว้เขาให้มายี่สิบเม็ดให้มาเพาะนะคะ ก็หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่บ้านไร่วังพยอมยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำช่องนะคะ แล้วก็เพาะแล้วก็ ปล่อยทิ้ง ละเลยจนมาเมื่อ ปีที่แล้วก็เลยเอามาลงไว้นะคะ ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ เจ้าเลอะเทอะ บริการหน้าแหลมไปไหนไปด้วยนะคะ ไปไหนไปด้วยไม่ช่วยสองบาทนะคะ ว่าเดี๋ยว เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวจะให้คนงาน มาตัดต้นมะพร้าวต้นนี้ออก นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภูด่างของบ้านไร่วังพยอมนะคะ งามมากๆ ก็เดี๋ยวจะให้เขาตัด ให้ตัดโค่นทิ้งนะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นเนิน เนินโขดอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะปลูกทำเป็นสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอนะคะ พันธุ์เรดเลดี้ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ก็คุณยายให้มานะคะ ก็เพาะไว้ นอกนั้นตายหมดเลยนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้ก็เดี๋ยวว่าวันนี้นะคะ ถ้าทำทันก็จะปลูก วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ ปลูกต้นไม้วันละนิด ชีวิตจะยืนยงนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ